せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
พระชายาของท่านอ๋องอัปลักษณ์ยิ่ง บทที่ยี่สิบสี่ เขารังเกียจการสัมผัสกับสตรีออกปานนั้น จะต้องไม่ยอมกินของที่นางเคยกินแล้วเป็นแน่ นางต้องให้เขากินก่อน เซินจี้ไปไม่ได้รับไป น้ำเสียงเคร่งขรึมขึ้นมา ไม่เคยได้ยิน แต่ข้าเคยได้ยินเสด็จพ่อตรัสว่าจิตใจภายในส่งผลถึงหน้าตาภายนอก จิตใจดีก็งดงาม จิตใจชั่วร้ายก็อัปลักษณ์ หนึ่งร้อยปีให้หลัง พวกเราล้วนแต่เป็นกองกระดูกขาว อันที่จริง เจ้าไม่ต้องใส่ใจรูปร่างหน้าตาตัวเองขนาดนั้นก็ได้ เจียงหร่วนซาโบกมือไปมา ด้วยท่าทางเหมือนคนอาบน้ำร้อนมาก่อน ไม่ใส่ใจว่าอยู่ชั่วนิรันดร์ แค่เคยได้ครอบครองก็พอแล้ว สามารถงดงามได้หนึ่งวันก็หนึ่งวันเถอะ เซินจี้ไปมุ่นคิ้ว ยังอยากกล่าวอะไรอีกสักหน่อย แต่เจียงหร่วนซากระหายน้ำไม่ไหวแล้ว ดึงมือเขามา แล้วยัดผิงกัวใส่มือเขา ไม่ต้องพูดแล้ว กินนี่เข้าไป ผิงกัวหนึ่งลูกต่อหนึ่งวัน ช่วยรักษาสุขภาพให้แข็งแรง มือข้างที่นางจับไว้อุ่นร้อน แตกต่างจากสัมผัสเย็นเฉียบของผิงกัวโดยสิ้นเชิง เจียงหร่วนซาชะงัก ปล่อยมือในพลัน ขอโทษ ข้าไม่ได้ตั้งใจ นางรีบขอโทษรัวๆ เฮ้อ นิสัยบ่าวนี่นะ เวลาแบบนี้แล้ว นางยังกลัวมากว่าเซินจี้ไปจะโกรธ เพราะนางสัมผัสตัวเขาโดยพลการ เพิ่งสิ้นเสียงเจียงหร่วนซา ข้างนอกพลันมีเสียงหมาป่าหอนดังมาเป็นระยะระยะ ตามมาด้วยเสียงลมพัดหวีดหวิว พัดจนใบไม้สั่นไหว เหมือนผีสางบนเขาโหยหวนคร่ำครวญ ทำให้คนตัวสั่นเทา ขนลุกพรึบ ตั้งแต่หัวจรดเท้า เจียงหร่วนซาตกใจจนหน้าถอดสี คุกเข่าลงโดยพลัน ขดตัวเป็นก้อนกลมๆ ฮือฮือนะโม อมิตรพุทธ พระแม่มารี ไทยสร้างเหล่าจิน รีบเร่งมีบัญชา ภูตผีปีศาจร้ายจงถอยไป ถอยไป ถอยไป เซินจี้ไปเงี่ยหูฟัง เดาสถานการณ์ตอนนี้ได้ง่ายมาก หลังเงียบงันไปอึดใจหนึ่ง เขาก็เค้นเรี่ยวแรง ยื่นมือไปทางที่นางอยู่ มานี่สิ เจียงหร่วนซามองเห็นมือข้างนั้น ที่ยื่นมาท่ามกลางความมืด นางอดตกตะลึงไม่ได้ ทำอะไรนะ่ะ ท่าน ท่านไม่กลัวข้าหรือ เขาไม่ได้กลัวการสัมผัสกับสตรีที่สุดดอกหรือ กลัวเจ้าหรือ เจ้าคิดว่าใครเป็นคนลากเจ้าลงมาจากร่างหมีตัวนั้น เซินจี้ไปหัวเราะอย่างไร้เรี่ยวแรง พูดแบบนี้แปลว่าพวกเขามีการสัมผัสตัวกันสินะ เช่นนั้นแปลว่านางสวยขึ้นแล้วใช่ไหม นางคิดอีกที เฮ้อ ไม่รู้ว่าจะอยู่รอดถึงวันพรุ่งนี้ไหมด้วยซ้ำ ยังจะมาคิดเรื่องสวยไม่สวยอีก คนสวยไม่ต้องตายหรือไร นางยังคงพึมพำต่อไป แล้วก็ได้ยินเซินจี้ไปพูดว่า เจ้าไม่ต้องคิดมาก ช่วยเหลือกันยามตกที่นั่งลำบากก็ถูกต้องแล้ว ยิ่งไปกว่านั้น ที่นี่ยังมีแค่พวกเราสองคน ตกดึกน้ำค้างแรง แค่อิงกันให้ไออุ่นเท่านั้น ว่าแล้วเขาก็พูดแผ่วเบาอีกประโยค จะมาหรือไม่มา ไป ทำไมจะไม่ไป ก็แค่อิงกันให้ไออุ่นเท่านั้นเอง เจียงหรวนซากัดฟัน จับมือเขาไว้ วินาทีต่อมาเซินจี้ไปก็ออกแรงกระตุกมือเจียงหรวนซาเข้าไปในอ้อมอก เดาว่าน่าจะใช้แรงไปไม่น้อย ตอนนี้เขาเลยหอบหายใจเบาๆ อุณหภูมิอบอุ่นในมือเอง ก็ไม่อุ่นร้อนเท่าเมื่อครู่แล้ว เจียงหรวนซาสะกดข่มหัวใจที่เต้นโครมครามอย่างบ้าคลั่งของตน กัดฟันพลางกอดเขา เซินจี้ไปตัวแข็งทื่อ เจียงหรวนซาเลยปล่อยมือ ท่านรับไม่ไหว ใช่หรือไม่ เซินจี้ไปหลุบตาลงเล็กน้อย ทั้งทั้งที่เหงื่อผุดพรายเต็มหน้าผาก น้ำเสียงกลับยังหยอกล้ออย่างสบายสบาย หืม ในสถานที่รกร้างห่างไกล รอบกายปราศจากผู้คน ได้กอดนวลนารี ตัวอ่อนนุ่มกรุ่นกลิ่นหอมไว้ในอ้อมแขน เป็นสิ่งที่บุรุษจะรับไม่ไหวหรือ เจียงหรวนซา สาบานต่อสวรรค์ นางไม่ได้หมายความแบบนั้นแน่นอน ทำไมนางไม่เคยค้นพบมาก่อนนะ ว่าเซินจี้ไปมีด้านที่ไม่เคยมีใครล่วงรู้แบบนี้ด้วย เชี่ยวชาญทักษะพูดจาสัปปดนแบบนี้ตั้งแต่เมื่อใดกัน อาจเพราะจะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้ เซินจี้ไปจึงปล่อยตัวตามสบายอย่างไม่รู้ตัว ตกใจหรือ เขายิ้ม ข้าน่าเกลียดขนาดนี้ท่านยังไม่กลัว คำนวณดูแล้ว คนที่ขาดทุนคือท่าน ข้าต้องกลัวอะไรด้วยหรือ เจียงหรวนซาแซงทำเป็นไม่เป็นไร พูดจาห้าวหาญ เจ้านี่ใจกล้าจริงๆ เซินจี้ไปพูดยิ้มยิ้ม นั่นมันแน่อยู่แล้ว เจียงหรวนซาเชิดหน้าอย่างเย่อหยิ่ง จู่ๆเซินจี้ไปก็ไม่ยอมส่งเสียง รอบด้านจมอยู่ในความเงียบสงัด เจียงหรวนซากำลังจะเปิดปากพูด ก็ได้ยินเสียงทุ้มต่ำของเซินจี้ไป ดังขึ้นเหนือศีรษะนาง พระชายา ในถ้ำบนภูเขาแห่งนี้มีแค่เราสองคนชัดๆ เช่นนั้นเสียงหัวใจของคนที่สามมาจากที่ไหนกันล่ะ พอได้ยินประโยคนี้ ผมนางพลันชี้ขึ้น นางกอดเซินจี้ไปหมับทันที พลางกรีดร้องเสียงเบา กรีด ข้าไม่กลัว ข้ามีแนวคิดหัวใจระบบสังคมนิยมคุ้มกาย กรีด แม่จ๋า ข้ากลัวจังเลย ขณะที่นางกำลังกรีดร้อง พลันพบว่าแผ่นอกที่ตนซบอยู่กระเพื่อมไหวอย่างรุนแรง เหมือนกำลังกลั้นหัวเราะ กลั้นไปนานๆก็อดไม่ไหว ต้องไอออกมา เซินจี้ไป ท่านตายแน่ แม้ไม่รู้ว่าปากนางพึมพำว่าอะไร แต่ดูออกว่าแม่นางน้อยคนนี้ตกใจแทบแย่แล้วจริงๆ ไม่ง่ายเลยกว่าเซินจี้ไปจะหยุดหัวเราะได้ พอพูดถึงสิ่งที่ไม่รู้แน่ชัดว่ามีตัวตนอยู่หรือไม่ ขาของเจียงหรวนซาพันสันดาริก มุดเข้าอ้อมอกเซินจี้ไป โดยไม่สนใจอะไรอีกแล้ว ไม่คิดจะโผล่หน้าออกมา ทั้งสองแนบชิดสนิทใกล้ ไม่รู้สึกหนาวในคืนอันเย็นยะเยือกอีกแล้ว ท่านอ๋อง ไม่เห็นรู้เลยว่าท่านเป็นคนเช่นนี้ เจียงหรวนซาเบะปาก แกล้งเล่นละครซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผิดวิสัยยามปกติของเขาลิบลับ เซินจี้ไปเก็บรอยยิ้มถามว่า เช่นนั้น เจ้าคิดว่าข้าเป็นคนแบบไหนหรือ อุณหภูมิอบอุ่นในอ้อมกอดแนบชิดเกินไป ทำให้แนวป้องกันของเจียงหรวนซาแตกกระจายโดยสิ้นเชิง นางพูดไปตามจริง ก็สูงส่งห่างเหิน เย็นชา เป็นประเภทห้ามคนอื่นเข้าใกล้ เซินจี้ไปเงียบไปพักหนึ่ง ก่อนจะเอื้อนเอ่ยเนิบช้า คนบนโลกนี้ล้วนกล่าวกันว่าจิ้งอันอ๋องนิสัยเย็นชา ไร้ความรู้สึก ใครเล่าจะคิดว่าเมื่อสิบปีก่อน เขาเองก็เป็นคนที่ทำอะไรตามอำเภอใจเช่นกัน เขาก้มหน้า ปลายคางเฉียดผ่านเรือนผมอ่อนนุ่มของเจียงหรวนซา ตามจังหวะการเคลื่อนไหวของเขา ก่อนหน้าที่ข้าจะอายุสิบสอง เคยมีชีวิตเป็นโอรสองค์โปรดของเสด็จพ่อ พี่น้องและสหายล้วนเคารพยกย่อง ข้าต้องการสิ่งใดก็ล้วนได้มาครอบครองทุกอย่าง เหล่าขุนนางต่างก็หวังให้เสด็จพ่อแต่งตั้งข้าเป็นรัชทายาท เซินจี้ไปคล้ายจมลงในภวังค์แห่งความทรงจำอันไกลโพ้น ยามนั้นควบอาชากู่ร้อง รู้สึกว่าฟ้าดินกว้างใหญ่ ล้วนปล่อยให้ข้าท่องเที่ยวตามใจ ข้างกายข้าไร้ศัตรู เสียงของเขาพลันขรึมลง กระทั่งวันเกิดปีที่สิบสองของข้า วันเกิดปีที่สิบสองของเซินจี้ไป แม่นมที่ดูแลเขามาจนโต จู่ๆก็ล้มป่วย เซินจี้ไปรุดไปเยี่ยมไข้ แต่กลับถูกแม่นมที่ล้มป่วย นอนอยู่บนเตียง สาดสารหนูใส่เต็มหน้า ยาพิษเข้าสู่ร่างกาย ทำร้ายไปถึงดวงตา โลกของเขาจมอยู่ท่ามกลางความมืดมิดนับตั้งแต่นั้น ตัวตนและจิตใจของเขาไม่เคยได้ผ่านพบแสงสว่างอีกเลย เจียงหรวนซารู้พล็อตนี้อยู่แล้วแท้ๆ แต่พอได้ยินเรื่องราวจากปากของเขาเอง ความรู้สึกกลับแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ยามนี้นางปวดใจ ปวดใจสุดพรรณนา ปวดใจเสียจนอยากดึงเขาเข้ามากอดไว้ ถึงจะใช้ได้ อ้อ นางกอดเขาอยู่แล้วนี่นา ในพล็อตต้นฉบับ เซินจี้ไปเก็บงำความลับนี้เอาไว้อย่างเจ็บปวด จนวันตายก็ไม่ยอมปริปาก ตอนนั้นเจียงหร่วนซาคิดว่า หากเขายอมพูดความจริงออกมา ต่อหน้าหลานหลิวฮาวาสักนิด จากนิสัยขี้ใจอ่อนของหลานหลิวฮาวา อย่างน้อยก็คงลังเลสักหน่อย ไม่มีทางโถมตัวใส่อ้อมกอดฮ่องเต้สุนัข ชนิดที่แม้แต่หน้าก็ไม่หันกลับมามองสักแวบเช่นนี้หรอก มาบัดนี้เขากลับขุดความลับจากก้นบึ้งของหัวใจออกมา เล่าให้นางฟัง โดยไม่ปิดบังรายละเอียดเลยแม้แต่นิดเดียว เจียงหรวนซารู้สึกอัศจรรย์ใจนิดๆ เป็นคนหัวอกเดียวกันจริงๆด้วยสินะ บางทีเซินจี้ไปอาจถือว่านางเป็นสหาย เจียงหรวนซาไม่กล้าคิดไปทางอื่น ตามพล็อตในนิยาย ความทรงจำเกี่ยวกับเส้นเรื่องความรักของเซินจี้ไปที่นางจำได้ค่อนข้างสลักลึก พอถึงวันที่พบเจอหลานหลิวฮาวา เขาจะต้องตกหลุมรักอย่างถอนตัวไม่ขึ้นอย่างแน่นอน ก่อนหน้านั้นเขาจะหวั่นไหวกับคนอื่นได้อย่างไร ยิ่งไม่ต้องพูดถึงว่าคนผู้นั้นจะเป็นนางเลย เสี่ยวไป เสียงของนางอู้อี้ ท่านจะต้องดีขึ้น รอท่านดีขึ้นแล้วก็กลับไปเป็นตัวเองที่ทำอะไรตามอำเภอใจคนนั้นอีกครั้งเถอะนะ พูดถึงตรงนี้ นางก็นึกถึงเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้ โรคกลัวสตรีของท่านดีขึ้นแล้วหรือ เจียงหรวนซาวเว้นระยะห่างกับเขาเล็กน้อย เลี่ยงไม่ให้เขาตกใจกระทันหัน แล้วเตะนางออกในฝ่าเท้าเดียว เซินจี้ไปไม่เคยได้ยินเรื่องโรคกลัวสตรีอะไรนี่มาก่อนเลย แต่ก็รู้ความหมายได้จากชื่อของมัน เขาเข้าใจว่ามันหมายถึงเขาป่วยเป็นโรคแปลกๆ ไม่นับว่าเป็นโรคประหลาดอะไรหรอก ก็แค่ รู้สึกขยักแขยง เขาพูดเสียงเบา สตรีสองคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตเขา คนหนึ่งให้กำเนิดแต่ไม่เลี้ยงดู จากเขาไปเสียแล้ว อีกคนเลี้ยงเขามาจนโต เคียงข้างกันทุกเช้าค่ำ แต่กลับใจดำอำมหิต คิดเอาชีวิตเขา เจียงหร่วนซาพยักหน้า แสดงออกว่านางเข้าใจดี ถึงอย่างไรก็มีคนอีกมาก ที่มีปมในวัยเด็ก ตอนนางยังเล็ก ยังถูกลูกพี่ลูกน้องชายนิสัยเสีย เล่าเรื่องผีหลอกให้ตกใจเกือบตาย ทำให้ต่อมาเห็นอะไรที่มีส่วนประกอบเกี่ยวกับภูตผีปีศาจไม่ได้เลย เช่นนั้นตอนนี้ท่านยังขยักแขยงอยู่หรือไม่ เจียงหร่วนซาถามอย่างร้อนตัวเล็กน้อย เมื่อครู่ก่อนก็นิดหน่อย ตอนนี้ดีขึ้นมากแล้ว เซินจี้ไปเลิกคิ้วตอบตามตรง หลังจากกอดนางที่สกุลเจียง ความจริง ความรู้สึกสะอิดสะเอียนก็หายไปกว่าครึ่งแล้ว แม้แต่ตัวเขาเองยังรู้สึกคาดไม่ถึงเลย เมื่อก่อนเขาเองก็ใช่ว่าจะไม่เคยสัมผัสตัวสตรี ถึงอย่างไรป้องกันเป็นร้อยเป็นพัน ก็ไม่อาจป้องกันใจคน มีสตรีจงใจ โถมตัวใส่อ้อมกอดเขาตั้งไม่รู้กี่ครั้ง ปฏิกิริยาตอบสนองของเขา มีแต่ความคลื่นเหียน ความปั่นป่วนในท้อง จนยากจะสะกดกลั้นเอาไว้ได้ ทว่าพอเผชิญหน้ากับเจียงหรวนซา เขากลับไม่มีความรู้สึกต่อต้านรุนแรงขนาดนั้น เฮ้อ ยังดี ข้ากังวลแทบแย่ว่าท่านจะเตะข้าปลิว เจียงหรวนซาผ่อนลมหายใจออก นางตระหนักได้ว่าตนเผลอหลุดความจริงออกไป ก็รีบแก้อย่างเอาอกเอาใจ ข้าหนังหยาบเนื้อหนา ไม่เป็นอะไรหรอก กลัวก็แต่พอเตะแล้วท่านอ๋องจะเจ็บเท้าเปล่าๆ เจ้าเรียกข้าว่าเสี่ยวไปก็ได้ เซินจี้ไปพลันพร่องออกมา หา เจียงหรวนซาตอบสนองไม่ทันเล็กน้อย ไม่ได้ชอบเรียกแบบนี้หรือ เซินจี้ไปเม้มปาก ดวงตาเจียงหรวนซาทอประกาย พวกเขานับว่าเป็นเพื่อนร่วมเป็นร่วมตายกันแล้ว สนิทกันถึงขั้นสามารถเรียกกันอย่างสนิทสนมได้แล้ว เจียงหรวนซากระพริบตาปริบๆ เอื้อนเอ่ยแผ่วเบา เสี่ยวไป พอเรียกจบก็รู้สึกเขินแปลกๆ จึงเสริมไปว่า เช่นนั้นท่านเรียกเขาว่า รวนรวน พอสองคำนี้หลุดออกมาจากปากของเซินจี้ไป ไม่รู้ทำไมถึงได้ฟังดูสนิทสนมเป็นพิเศษ คนผู้นี้อ่านใจคนได้หรือ ท่านรู้ได้อย่างไรว่าชื่อเล่นของข้าคือชื่อนี้ เจียงหร่วนซาพึมพำ รู้สึกว่าเรียกแบบนี้ไพเราะดี เซินจี้ไปเพียงแค่ยิ้ม ตกดึกอากาศเหน็บหนาว สายลมพัดโหยหวนในป่าดงพงไพร แต่เจียงหร่วนซากลับรู้สึกว่าอ้อมกอดอันอบอุ่นนี้ทำให้คนง่วงเหงาหาวนอนยิ่ง ก่อนจะผล็อยหลับไป นางอดคิดไม่ได้ว่าถ้านี่เป็นความฝัน เช่นนั้นก็ให้นางตื่นขึ้นมาช้าสักหน่อยเถิด เจียงหร่วนซานอนหลับจนถึงเที่ยงตามความเคยชิน ตอนนางลืมตาตื่นยังสลึมสลือเล็กน้อย แย่แล้ว กอดต้นขาทองคำอะไรนั่น เป็นเรื่องดีที่มีแค่ในฝันจริงๆด้วย ตื่นแล้วหรือ เสียงทุ้มพร่าของเซินจี้ไปดังขึ้นที่ข้างหู เจียงหร่วนซาตื่นเต้น เงยหน้าขวับทันที แม่จ๋า ไม่ใช่ฝันจริงๆด้วย นี่มันการพัฒนาการแบบก้าวกระโดดขั้นเทพอะไรกันเนี่ย เจียงหร่วนซานึกขึ้นได้ว่าเมื่อวานพิษในร่างกายเซินจี้ไปกำเริบ แถมยังได้รับบาดเจ็บอีก นางอดร้อนรนขึ้นมาไม่ได้ ท่านเป็นอย่างไรบ้าง ไม่สบายตรงไหนหรือไม่ วางใจเถอะ เจ้าทับข้าทั้งคืน ทับจนข้าชาไปหมด เลือดไม่ไหลเวียน พิษก็ไม่กำเริบแล้ว เซินจี้ไปอมยิ้ม นี่มันตรรกะวิบัติพันลึกอะไรกัน แต่นางตัดสินใจจะเชื่อ เจียงหร่วนซาขยับตัว ก่อนจะพบว่าตนเองกับเซินจี้ไปแนบสนิทชิดใกล้ เป็นอย่างที่เขาพูดจริงๆด้วย ทับจนเขากระดิกกระเดี้ยไม่ได้เลย นางตะกายลุกขึ้นด้วยสีหน้าเก้อกระดาก ยามนี้เที่ยงแล้ว แม้ต้นไม้ในป่าจะแน่นขนาดบดบังแสงตะวัน แต่ก็มีแสงสว่างรำไรลอดเข้ามา ลำแสงนั้นทำให้ภายในถ้ำสว่างขึ้นไม่น้อย เจียงหร่วนซารู้สึกได้ว่าท้องของตนร้องโครกครากด้วยความหิว หน้าท้องแบนลีบติดแผ่นหลังไปหมดแล้ว นางหันไปหาเซินจี้ไป สายตามองประเมินเขาทั้งตัว เซินจี้ไปสัมผัสได้ถึงสายตาของนาง เขานิ่งไป จากนั้นก็หลุดยิ้ม หิวเกินไป เลยคิดจะจับข้ากินหรือ ข้าแค่กำลังรอให้ท่านพูด เจียงหร่วนซากล่าว หืม เซินจี้ไปชะงน ท่านมีวิธีติดต่อเซินเฟิงหรือไม่ เซินจี้ไปเงียบงันในชั่วพริบตา เจียงหร่วนซาเข้าใจในบัดดล หากเซินจี้ไปมีวิธี เขาคงพูดออกมาแต่แรกแล้ว ต้องรอจนถึงตอนนี้ด้วยหรือ ของที่เป็นสัญลักษณ์ระหว่างเขากับเซินเฟิง น่าจะหล่นหายตอนพวกเขาตกลงมา ภูมิประเทศแถวนี้ซับซ้อนมาก พุ่มพฤกษ์หนาทึบ ผูกแถบผ้าแดงไป เขาก็อาจจะไม่เห็น พลุสัญญาณเองก็ยากจะยิงขึ้นมา ซ้ำยังอาจชักนำพวกสัตว์ป่ามาได้ เสียงของเซินจี้ไปนุ่มนวลคล้ายกำลังปลอบโยน ทำได้แค่รอ เขาพูดเนิบๆ น้ำเสียงของเขาเด็ดเดี่ยว ขอแค่พวกเราไม่ตาย เซินเฟิงต้องหาพวกเราเจอแน่
เจียงหร่วนซาลูบท้องที่น่าสงสารของตน ไม่ใช่ว่าข้าไม่เชื่อเซินเฟิงนะ แต่ก่อนหน้าที่เขาจะหาพวกเราเจอ ข้ารู้สึกว่าพวกเราต้องเอาชีวิตรอดในป่ากันไปก่อน ข้าจะออกไปหาของกิน ข้าสัญญาว่าข้าจะกลับมาแน่นอน นางปรึกษากับเขาอย่างระมัดระวัง พวกเขาจะเอาแต่นั่งรอความตายที่นี่ไม่ได้ เซินจี้ไปช้อนดวงตาไร้ประกายขึ้นมอง น้ำเสียงไม่ค่อยเชื่อถือ
เจ้าไปก็ไปเถอะ ทำไมต้องรับรองกับข้าด้วย ข้าเชื่อเจ้าไม่ได้หรืออย่างไร
แล้วเมื่อวานใครไม่ยอมให้ข้าไปกันหา แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เอ่ยออกไป ถึงอย่างไร หลังจากเมื่อคืนนี้ ความสัมพันธ์ของพวกเขาก็พัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดด เจียงหร่วนซายืนขึ้น แล้วปัดฝุ่นตามตัว ก่อนจะเก็บกิ่งไม้หนาๆท่อนหนึ่ง มาเป็นอุปกรณ์ป้องกันตัว เตรียมจะอาศัยช่วงที่ยังสว่างอยู่ ไปเก็บผลไม้ในป่า ตอนนางขึ้นเขาเหมือนจะเห็นผลไม้อยู่จำนวนหนึ่ง ตอนที่นางกำลังจะไป ก็พบว่าเซินจี้ไปเกาะกำแพงพยุงตัวขึ้น
เดี๋ยวก่อน
พูดเสียดิบดีว่าเชื่อนางแล้วนี่ นางกำลังจะแขวะก็พบว่าเซินจี้ไปเดินเข้ามาใกล้นางก่อนจะดึงตัวนางเข้าไป
ชู เงียบก่อน มีเสียงบางอย่าง
เจียงหร่วนซานึกถึงที่เขาแกล้งนางเมื่อคืน จึงทำหน้าบึ้งแล้วพูดว่า ท่านคิดจะหลอกข้าอีกแล้วล่ะสิ ข้าไม่กลัว เพิ่งสิ้นคำก็ได้ยินเสียงร้องไห้ของเด็ก ดังแว่วมาจากที่ไกลๆ กลางป่าเขารกร้างไร้ผู้คนเช่นนี้ มันแปลกประหลาดอย่างเห็นได้ชัด เจียงหร่วนซาขนลุกพรึบตั้งแต่หัวจรดเท้า เซินจี้ไปกลับขมวดคิ้ว ก้าวเท้าออกไปข้างหน้า ก่อนจะหันกลับมาปลอบนาง
ไม่ต้องกลัว ฟังแล้วเหมือนเด็กคนหนึ่ง
เจียงหร่วนซา นึกถึงโปสเตอร์หนังสยองขวัญที่บังเอิญไปเห็นในโรงภาพยนตร์เข้า นางตัวสั่นระริกอย่างห้ามไม่อยู่ จินตนาการภาพสารพัดขึ้นมาในหัวพริบตา ทำตัวเองตกใจจนแข้งขาอ่อน เซินจี้ไปเห็นนางสั่นก็จนปัญญาแล้ว
ไม่ใช่ผี เป็นคน
เจียงหร่วนซาได้ยินเช่นนั้น ถึงสะกดอาการสั่นเทิ้มของร่างกายลงได้ เมื่อลองฟังให้ดี ก็เหมือนเสียงร้องไห้ของเด็กคนหนึ่งจริงๆ ร้องไห้ไป พลางตะโกนคร่ำครวญไปพลาง เหมือนกำลังเรียกหา ท่านปู่ นางแซงทำเป็นกล้าหาญเดินไปถึงปากถ้ำแล้วมองออกไปด้านนอก เสียงร้องไห้ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ บนต้นไม้ไม่ไกลจากตรงนั้น มีเด็กน้อยนั่งเอียงตัวไปมา ร้องไห้ไปพลางตะโกนไปพลาง <laughs> ท่านปู่ ท่านปู่ เวรแล้ว ทำไมรู้สึกว่านางเหมือนเจอกุมารน้ำเต้าในชีวิตจริงเลยล่ะ ไม่จินตนาการถึงยังพอว่า แต่พอจินตนาการแล้ว แม้แต่เพลงธีมหลักของละคร นางก็ยังนึกออก กุมารน้ำเต้า กุมารน้ำเต้า หนึ่งเถามีน้ำเต้าเจ็ดผล นางเป็นคนประเภทไหนกันแน่เนี่ย ร้องเพลงในเวลาแบบนี้เนี่ยนะ แถมยังเป็นเพลงที่เขาฟังไม่เข้าใจอีกต่างหาก โชคดีที่เจียงหร่วนซาตั้งสติกลับมาได้ทันเวลา นางโผล่เข้าไปข้างหน้า วิ่งไปใต้ต้นไม้ต้นนั้น
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ